สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาวลลิตานาคเงินทอง หรือเรียกง่ายๆว่าอุ้มนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การแกะสลักไม้นะคะ ที่ซุ้มลวดลายบนเนื้อไม้นะคะ ที่บ้านใหม่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอแนะนำสมาชิกภายในกลุ่มก่อนนะคะ เพื่อนๆแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับ สุครับ
มิ้งค่ะ ปุ๊กค่ะ กันค่ะ อิงค่ะ
ตั้มครับ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้ถึงการขั้นตอนการแกะสลักไม้นะคะ ว่าต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง ถึงขั้นตอนวิธีการทำยังไงนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องมารู้ความเป็นมาของการแกะสลักไม้กันก่อนค่ะ
การแกะสลักไม้ ถือว่าเป็นงานศิลปกรรมที่เก่าแก่ประเภทหนึ่ง ซึ่งเชื่อกันว่ามีมาตั้งแต่สมัยมนุษย์ดึกดำบรรพ์ รู้จักใช้เครื่องมือตัดหิน ขุดเจาะ และถากไม้ ให้มีรูปทรงตามที่ต้องการ ทั้งในด้านประโยชน์ใช้สอยและความงาม ในยุคเหล็ก คือประมาณ หนึ่งพัน ปีก่อนคริสตศักราช เป็นยุคที่มนุษย์รู้จักการแยกโลหะจากแร่และนำมาประดิษฐ์เป็นเครื่องมือเครื่องใช้นานาชนิด รวมทั้งใช้เครื่องมือที่ใช้ในการแกะสลักด้วย งานแกะสลักก็ได้เริ่มต้นและมีการพัฒนาต่อมาจนถึงปัจจุบันและทำกันไปทั่วโลก สำหรับการแกะสลักไม้ในประเทศไทยนั้น แต่เดิมส่วนมากจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับศาสนาทั้งสิ้น ได้แก่ งานแกะสลักไม้ประกอบโบสถ์ วิหาร ศาลาวัด หอพระไตรปิฎก ตู้พระไตรปิฎก พระเจดีย์ ซึ่งมีการสร้างสรรค์อย่างสวยงาม และประณีตบรรจง ปรากฏอยู่ในทุกยุคทุกสมัยในภูมิภาคต่างๆของประเทศไทย มีช่างแกะสลักที่มีฝีมือได้สร้างสรรค์ผลงานขึ้นมาเป็นจำนวนมาก
ค่ะสวัสดีค่ะคุณป้าก่อนอื่นเลยนะคะต้องถามก่อนว่าคุณป้าชื่ออะไรคะ
แม่ดา
ชื่ออะไรนะคะ
แม่ดารัต
แม่ดารัตน์ป้าอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ป้าอายุสี่สิบแปด
อ๋อแล้วทำอาชีพนี้มานานเท่าไหร่แล้วเอ่ย
นานมากเลยตั้งแต่รุ่นปู่มาแต่ป้าก็เข้าอายุแล้วออกจากโรงเรียนก็ไม่ได้เรียนสูงนะเรียนแค่ป สี่อ่ะ
เออ
แล้วก็ทำมาตลอดมีอาชีพนี้ไม่ได้เรียนต่อก็เลย
เหมือนมันตกทอดมาใช่ไหมคะ
ตกทอดสืบทอดมารุ่นพ่อปู่ รุ่นพ่อมา
คุณป้าคะแล้วอย่างที่ลายที่คุณป้าทำนี่เขาเรียกว่าลายอะไรคะ
เขาเรียกลายดอกพิกุล
อย่างนี้อย่างเราแกะสลักไม้นะคะเราสามารถไปทำอะไรได้บ้างเอ่ยเอาไปประกอบเป็นอะไรได้บ้างคะ
เป็นโต๊ะบูชาพระงานตกแต่งภายในพวกรีสอร์ทตกแต่งบ้านทรงไทยได้ทุกอย่างเกี่ยวกับคนที่ชอบรักไม้รักลายตกแต่งได้ทุกอย่างเป็น เป็นบ้านทรงไทยเป็นรีสอร์ทแล้วแต่
แล้วอย่างนี้กว่าจะได้ชิ้นหนึ่งค่ะใช้เวลานานไหมเอ่ย
ใช้เวลาเป็นอยู่ที่เราขยันน่ะ
ขยันใช่ไหม
เราที่ขยันเราขยันเราก็ได้งานจำนวนมาก
ไม้มันยืด
แต่มันเป็นงานอิสระ
ค่ะ
อิสระ
อันนี้แล้วแต่เขาจะสั่งเข้ามาใช่ไหมคะแล้วเราก็จะทำ
เนี่ยสั่งเข้ามาเรามีออเดอร์ที่เขาสั่งมาให้มีแบบมีลายมาให้เราก็ทำได้ตามแบบที่เขามีมาให้
อย่างเกี่ยวกับการแกะสลักเนี่ยเราไม่ได้มีการเรียนมาก่อนคือตกทอดมา
สืบทอดสืบทอดกันมา
ใช้ความชำนาญ
ใช้ความชำนาญ
อ่าแล้วคุณป้าคะส่วนมากลายที่ลูกค้าสั่งจะเป็นลายอะไรบ้างคะที่เป็นออเดอร์เยอะที่สุด
เป็นออเดอร์ก็เป็นลายไทยๆลายไทยๆลายกนกลายไทยลายเปลลายดอกพุตานเนี่ยเป็นเป็นลายต้นตำรับมาเลย
แล้ว
คนที่ชอบรักลายไทยๆลายเก่าๆอ่ะเขาก็จะสั่งมาเรื่อย
แล้วลายไหนแกะยากที่สุดคะ
ลายไทยแกะยากที่สุดแต่ถ้าใครเป็นแล้วสุดยอด
ลายไทย ง่ายเลยใช่ไหม
ง่ายสุดยอด
ครับตอนแรกของการแกะสลักไม้นะครับ ก็คือการวาดลวดลายลงบนกระดาษอย่างเช่นดังนี้นะครับ
หน้าต่างหน้าต่างหน้าต่าง เนี่ยตัดตรงไง
นี่ครับคือการวาดลวดลายลงบนกระดาษก่อนเป็นขั้นตอนแรก เลยของการแกะสลักนะครับ ที่เห็นอยู่นี่เป็นลายดอก ลายดอกนะครับ
วัดจันทร์เลยอ่ะ
ครับและหลังจากการวาดลวดลายลงบนกระดาษเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือการตอกลวดลายลงบนไม้นะครับ อย่างเช่นดังนี้ครับที่น้ากำลังทำอยู่นะครับ เออขอโทษนะครับน้า ที่น้าทำอยู่นี่ใช่การตอกลายลงไม้ใช่ไหมครับ
นะครับแล้วทำไมต้องใช้หินหลายอันหลายขนาดด้วย
ก็มันแล้วแต่ขนาดของวาดลายแล้วแต่โค้งของตามเส้นที่ลายเขาวาดมา
แล้วการจุ่มน้ำมันนี่
คือมันมันบางทีไม้มันแข็งเราก็จุ่มให้มันนิ่ม
อ๋อจุ่มให้เนื้อไม้มันนิ่มเวลาต่อไปดึงแล้วจะออกได้ง่ายใช่ไหมครับอ๋ออ่ะเดี๋ยวผมขอผมขอลองลองทำมั่ง
มันก็ ใช่ อ่ะ
อ่า
นะครับแล้วตอกลายแล้วเนี่ยครับแล้วหลังจากนั้นนี่เป็นขั้นตอนยังไง
ไปขุด เพาะแล้วไปขุดไปถ่ายตรงนู้นไหม
กระเทาะแล้วไปขุดแล้วก็นะครับแล้วกระเทาะ
กระเทาะเอาลายออกอย่างนี้ไง
อ๋อ
เราใช้เครื่องตัวนี้ขุด
นี่คือการกระเทาะก็คือว่าให้มันเห็นรอยขึ้นมา
ใช่ ใช่ใช่
หมายความว่านูนเว้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ให้มันลึก
อ๋อให้มันลึก
ขุดให้เรียบไง
อ๋อ แล้วหลังนั้นหลังจากนั้นก็จะเป็นการขุด
ขุด
ขุดโดยใช้เครื่อง เครื่องมือแบบนี้
ใช่แล้วก็พอขุดให้ลึกแล้วก็แบแบบนู้น ค่ะหลังจากกระเทาะแล้วนะคะทีนี้เราก็จะมาทำการขุดค่ะ คุณลุงคะทำการขุดนี่ทำยังไงคะ
ก็ใช้เราเตอร์เดินฮะ
เราเตอร์เหรอครับ
อ่าเราเตอร์
ยังอ่าสาธิตให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้ฮะ
มันจะกระเด็น
เตะกระเด็นที่จะกระเด็นนั่น
ตามพัดลมเนี่ย
ก็คือว่าหลังจากกระเทาะแล้วเนี่ยมันก็ยังเป็น
อ่าอ่า
ไอ้นี่อยู่ใช่ไหมครับ
อ่า
แล้วก็เลยจะเป็นต้องขุด
ต้องขุดใช้เราเตอร์ขุด
เพื่อให้มัน
เพื่อให้เรียบแบบนี้
อ่า นี่คือความสำคัญของการขุด
มันต้อง ประตู
อ่า อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าลายอะไรครับ ลายเปลวเหรอครับ
อันนี้องุ่นฮะ
องุ่นนะครับ
อ่า อันนี้เป็นองุ่น
อ๋อ
มันแล้วแต่เขาจะสั่ง
ค่ะ หลังจากขั้นตอนการขุดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาดูขั้นตอนการแลต่อไปค่ะเชิญนี้เลยค่ะ คุณป้าคะ แล้วคุณป้ารู้ได้ไงคะว่าจะต้อง แลตรงไหนบ้างอะไรยังไง
อ๋อ มันเป็นความชำนาญ เป็นความชำนาญที่เราได้เรียนรู้มาจากพ่อแม่สอนมา
อ๋อค่ะ
เราก็เลยรู้ว่าทำแบบไหนแบบไหน
อืม
แต่ละหน้าที่ก็เป็นความชำนาญน่ะ
อ๋อ
แต่ละหน้าที่ก็ทำไป ใครมีหน้าที่นี้ทำอย่างนี้ ขั้นตอนที่แรกเป็นยังไง ก็แล้วแต่หน้าที่ที่เขาจะทำกัน
ค่ะ
ถนัดใครถนัดมันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อขึ้นอยู่กับความถนัดใช่ไหมคะ
ขึ้นอยู่ความถนัด
ค่ะ
แล้วป้าเคยมีทำผิดไหมครับแบบจิ้มลึกลงไปเกินอะไรไปอย่างเงี้ยครับ
ส่วนมากถ้าจะผิดเลยมันต้องเป็นขั้นตอนที่คนที่เดินเส้นมาสักทีแรก คนที่เดินเส้นแรกเป็นคนแรกนั่นแหละ เขาเดินผิดมาแหละ เราก็จะแกะผิดไปหลงไปไง แต่ถ้าคนมองดูลายรู้แล้วเขาจะอ้าวนี่เดินเส้นมาผิดแล้วนี่นา
อืม
อ๋อ
อะไรเงี้ย
แล้วอย่างนี้มีโดนเกิดอุบัติเหตุโดนมือโดนอะไรบ้างไหมคะ
มีมี มี มีผิดพลาดเหมือนกันโดนนิดๆหน่อยบางทีเราจำทำก็อาจจะหมุนโดนนิดๆหน่อยๆมีคน
เพราะว่ามันคมเนาะ
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอขอบคุณป้าดาและก็น้ามอนมากๆนะคะ ที่ได้มามอบความรู้ให้กับพวกเรานะคะ และก็หวังว่าความรู้ที่คุณป้ามอบให้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่กำลังศึกษาเรื่องการแกะสลักไม้อยู่นะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
จะเดินทางกลับแล้วนะคะ นี่เรามากัน Fortuner ค่ะ
อ๋อ
นี่
ว่าลุงหลับแล้ว
เอาไปขึ้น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 ครับขึ้นครับ
เราไม่ได้มาที่ประจำขึ้นเลย
เฮ้ย
ขนมป้าอร่อยไหมครับ
อร่อยมาก
<laughs>
อยู่อาชีวะเขาบ่นและเบื่อละ
เดิน ไปขุดนะครับ